เรื่องย่อละคร สัมปทานหัวใจ เป็นเรื่องราวของรัตวรรณ หญิงสาวโปรไฟล์ดีและมีความสวยเก่ง เธอได้แต่งงานกับ ปารเมศ ทั้งคู่มีฐานะร่ำรวยเหมือนกัน การแต่งงานครั้งนี้เป็นไปเพราะผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่ว่าในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ฝ่ายสามีนั้นเป็นคนเจ้าชู้เป็นอย่างมาก และมักจะไปหลับนอนกับผู้หญิงคนอื่นอยู่เสมอ รัตนวรรณนั้นก็ไม่ชอบใจมากนัก แต่เธอไม่อยากจะโวยวาย จึงเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ และไม่อยากเสียสุขภาพ ไม่อยากคิดมาก แต่แล้วด้วยความโลภของปารเมศ เนื่องจากครอบครัวของรัตวรรณนั้นทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนสัมปทานรังนก ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล ปรเมศจึงวางแผนที่จะฆ่าเธอ เพื่อครอบครองมรดกส่วนนั้น แต่เดชะบุญที่รัตนวรรณและลูกสามารถรอดชีวิตมาได้ เนื่องจากนายหัวนาบุญ เจ้าของสัมปทานรังนกที่เกาะถ้ำได้ช่วยชีวิตสองแม่ลูกเอาไว้ และได้พาไปพักอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนั้น สองแม่ลูกจึงได้เรียนรู้และได้เห็นรังนกซึ่งมีมากมาย ด้วยมูลค่าที่มีมากมาย ต่างมีผู้ร้ายหวังแย่งชิง และลักขโมย ด้วยเรื่องราวที่วุ่นวายเหล่านี้จึงทำให้รัตนวรรณและนายหัวนาบุญได้มีความสนิทสนมและใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนก่อเกิดพัฒนาเป็นความรัก แต่ทว่ารัตนวรรณจำเป็นต้องสะสางเรื่องของตนเองให้จบเสียก่อน เพราะปรเมศยังคงหวังปองร้ายและยังคงเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของเธอ ด้วยเหตุนี้ เธอจึงต้องรักษาระยะห่างกับนายหัวนาบุญ แต่ทว่าเขากลับให้กำลังใจเธออย่างบริสุทธิ์ใจ เมื่อเรื่องราวต่างคลี่คลายลง เธอจึงถูกปลดปล่อยและมีอิสระที่จะทำตามหัวใจของเธอเองได้แล้ว